สัญญาณโรคหลอดเลือดสมอง ป้องกันลดความเสี่ยงก่อนหลอดเลือดสมองแตกเฉียบพลัน โรคหลอดเลือดสมองแบ่งออกเป็นสองชนิด โรคหลอดเลือดสมองตีบตัน เกิดจากการสะสมของไขมันหรือหินปูนบริเวณผนังหลอดเลือดชั้นใน จนทำให้ขนาดของหลอดเลือดค่อยๆแคบลงหรือตีบ ส่งผลให้มีประสิทธิภาพการลำเลียงเลือดลดลง และรวมถึงสาเหตุจากการปริแตกของคราบไขมันบริเวณผนังหลอดเลือด ทำให้ลิ่มเลือดมาเกาะและเกิดเป็นภาวะหลอดเลือดอุดตันได้ในที่สุด และโรคหลอดเลือดสมองแตก ทันทีที่ผนังหลอดเลือดปริแตก เซลล์สมองจะขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงทันที ส่งผลต่อเนื้อสมองโดยตรง และภายในระยะเวลาไม่นาน เนื้อสมองจะตายลง อาจส่งผลต่อชีวิตได้ค่ะ ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้มากในผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง ผู้ที่มีหลอดเลือดโป่งพอง โรคตับ และโรคเลือดผิดปกติ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้แก่ โรคความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน สูบบุหรี่ ความเครียด ผู้ป่วยโรคหัวใจที่มีระบบไหลเวียนเลือดผิดปกติ ทำให้ลิ่มเลือดไปอุดตันที่สมอง โรคหลอดเลือดสมอง เป็นโรคที่แสดงอาการแบบเฉียบพลัน ทันทีที่ผู้ป่วยมีอาการ ต้องได้รับการฉีดยาละลายลิ่มเลือด ภายในระยะเวลา สี่ ชั่วโมงครึ่ง ถึงจะได้ผลดีที่สุด และมีโอกาสรอดชีวิต หรือลดความเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตได้ สิ่งสำคัญคือ เลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่เป็นตัวกระตุ้นปัญหา เรื่องการไหลเวียนของเลือดตั้งแต่เนิ่นๆ ภาวะสมองขาดเลือดจากการตีบ ตัน แตก ก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้แน่นอนค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับยาสมุนไพรจีน ซึ่งมีความโดดเด่นในการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมอง ช่วยให้เลือดกลับไปเลี้ยงสมองได้เต็มที่ ด้วยการทะลวงเส้นลมปราณ สลายเลือดคั่ง ผลักดันการไหลเวียนของเลือด ฟื้นฟูระบบประสาทและเซลล์สมอง ซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่ได้รับบาดเจ็บ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดการอักเสบและปริแตกของหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ระบบหลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ มีการติดขัดเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง มันใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว หลอดเลือดสมองตีบ ตัน แตก ป้องกันดูแลได้ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า